เอาละครับผมขอสนับสนุนช่องด้วยนะครับผม ที บี เค นะครับผมก็เป็นเพจในเรื่องของการเติมเกม Summoner War นะครับผมสำหรับเกม Summoner War นะครับผมจะเป็นแพ็กเกจต่างๆนะครับผมที่ทาง Summoner War เขาจัดมาซึ่งราคาก็ค่อนข้างถูกเลย
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoner War อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เรามาอยู่ในช่วงของคำถามจากทางบ้านครับผมวันนี้ครับมีคำถามที่ค่อนข้างมีสาระเลยนะครับผมก็เป็นคำถามว่าพี่วันนะครับระหว่างอินุกามิธาตุไฟกับอินุมืดเนี่ยเราควรปั้นตัวไหนดีสำหรับผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเริ่มต้นนั่นเองนะครับอ่าผมพูดก่อนว่าผมเองเนี่ยที่ผมแสดงความคิดเห็นเนี่ยไม่ได้มีข้อมูลอ้างอิงนะเป็นเพียงแค่ความรู้สึกแล้วก็เท่าที่เราได้ใช้งานมานะครับผมผมแนะนำเป็นในเรื่องของอินุมืดก่อนอินุไฟเพราะว่าอินุมืดมันลงดันได้ค่อนข้างดีกว่านุไฟนุไฟณตอนนี้นะผมส่วนตัวผมเองใช้ในการลงดันบ้างแต่ไม่ได้แบบเยอะขนาดนั้นถ้าเทียบกับนุมืดเนี่ยนุมืดแซงขาดเลยนะครับผมแล้วก็นุไฟเนี่ยจะเหมาะในเรื่องของการลงสามหัวเออไม่ใช่สามหัวสิกีวอลแล้วก็ซิกวอลซะมากกว่านะครับผมอินุมืดเนี่ยเอาง่ายๆคือมันโดดเด่นที่ดันนะครับผมก็นะครับผมข้อได้เปรียบอันดับแรกของอินุมืดก็คือหนึ่งครับน้องเป็น monster สายธาตุมืดซึ่งไอ้ธาตุมืดเนี่ยมันตีเสมอธาตุถูกต้องใช่ไหมดังนั้นเนี่ยการปั้นน้องมาเนี่ยค่อนข้างที่คุ้มมากๆนะครับผมอันนี้อันดับแรกเลยแล้วก็อันดับที่สองครับอินุมืดทำ rune ง่ายกว่าอินุไฟนั่นเองครับเพราะว่านุมืดไม่ต้องการ speed เหมือนนุไฟนุไฟเนี่ยต้องการ speed ที่ค่อนข้างเวอร์วังนิดๆนะครับผม แต่นุมืดไม่ใช่แบบนั้นเพราะว่าอินุมืดเนี่ยมันต้องเป็นถ้าเป็น combo จริงๆน้องจะออกตัวสุดท้ายนะครับผมดังนั้นในการ build speed ค่อนข้างที่จะไม่ต้องเอาเลยก็ได้นะครับผมคือมีแค่สี่สิบโดยพื้นฐานคือติดสี่สิบก็โอเคแล้วนะครับผมแล้วก็ไปหนักที่ เอ ที เค crit rate crit dam ซะมากกว่านะครับผม วันนี้นุนุนุมืดของผมเนี่ยอาจจะเป็นสายที่แบบมีความถึกมาผสมบ้างเพราะว่าผมเอามาใช้งานน้องเยอะมากๆนะครับก็เลยต้องมีความถึกเพื่อที่จะให้น้องไม่ตายเร็วเกินไปนั่นเองนะครับผม นี่นะครับส่วนการใช้งานของนุมืดอาจจะผมให้ดูในเรื่องของประวัติของผมนะครับว่าประวัติของผมเนี่ยผมใช้งานน้องยังไงอะไรยังไงบ้างนะครับผม หนูถ้าเปรียบเทียบกับนุไฟนะผมใช้งานอะไรมากกว่ากันอ่ะสังเกตโกเลมโกเลมผมใช้นุมืดนะครับมังกรผมใช้นุไฟนะครับผมแล้วก็เนโคผมใช้นุไฟครับแต่ว่าเรามาดูตัดกันก็คือสังเกตที่มังอ่าไอ้บอสนะครับผมบอสไอ้ป้อมปราการเหล็กเนี่ยผมใช้นุมืดกับนุไฟนะครับผม rate การใช้งานมันจะใกล้ๆกันนะครับผมแล้วก็พิพากษาเนี่ยผมใช้นุไฟแต่ว่าแต่ว่านะครับมาดูหน้าสองครับนี่เห็นไหมบอสทุกบอสเนี่ยผมจะต้องแทบใช้นูมืดหมดเลยนะครับและที่สำคัญไปมากกว่านั้นครับในเรื่องของอสูรธาตุต่างๆนะครับนูมืดจะโดดเด่นกว่าธาตุไฟเยอะมากๆนะครับผม คือเอาง่ายๆนะนูมืดถ้าเป็นช่วงแรกๆผมว่ามันทำ rune ง่ายดีแล้วก็การใช้งานเนี่ยมันครอบคลุมตอบโจทย์ทุกอย่างของผู้เล่นเริ่มต้นเลยจริงๆนุไฟเนี่ยมันเหมาะกับบ้านที่เริ่มเริ่มที่มี rune ประมาณนึงครับมันจะทำให้น้องเนี่ยค่อนข้างที่จะจะว่าไงดีวะการที่เล่นนูไฟได้เนี่ย rune มันต้องถึงนิดๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของค่า speed เลือดแล้วก็ เอ ที เค นะครับเพราะว่า skill น้องเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหวัง one shot kill หรือ combo เซตเดียวแล้วจอดนะครับผมอ่ะตัวอย่างเช่น combo ที่ผมใช้นิยมใช้กันมากๆก็คือ combo ของนินจานั่นเองครับเดี๋ยวผมจะเซตให้ดูนะครับผม อันนี้ที่ผม combo เนี้ยผมเล่นกับ Guild War นะครับผมเดี๋ยวให้ดูนะครับว่ามันเล่นยังไงบ้างนะครับนี่เป็น combo ที่ผมใช้บ่อยมากใน Guild War นะครับเป็น combo ที่จะเรียกว่าทำให้ฝั่งตรงข้ามแทบจะไม่ได้ turn เลยเพราะว่าอินุมันลากไปตีเรื่อยๆนะครับผมเป็น combo ที่ดีมากนะผมเหมาะกับผู้เล่นที่จะเรียกว่าไงวะมีรูนิดๆนะครับผมก็ให้คำตอบแล้วนะครับว่าปั้นอินุมืดก่อนนุไฟนะครับปั้นนุมืดเสร็จปั๊บค่อยฟาร์มหานุไฟอีกทีนึงก็ได้นะครับมันทำให้นุมืดมันช่วยฟาร์มให้ดีเราเก่งขึ้นเร็วกว่านุไฟนั่นเองนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีคำตอบนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว see you ในข่าวนะจ๊ะบ๊ายบาย